สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAS Auto Grage วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจและทรงพลังมากๆ นั่นก็คือกองทัพไทยและอาวุธยุทโธปกรณ์ของไทย เราจะมาทำการรีวิวกันแบบละเอียด ตั้งแต่รถถังเครื่องบินรบจนถึงขีปนาวุธและโดรนรวมถึงราคาประเมินของอาวุธเหล่านี้ด้วย อย่าลืมดูจนจบเพราะคุณจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดเกี่ยวกับขุมกำลังทางทหารของประเทศไทยในปัจจุบันและอนาคต ภาพรวมกองทัพไทย ก่อนอื่นมาดูกันว่ากองทัพไทยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง กองทัพไทยหรือ Royal Thai Armed Forces แบ่งออกเป็น 3 เหล่าทัพหลักได้แก่ กองทัพบกไทย Royal Thai Army กองทัพเรือไทย Royal Thai Navy กองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force กองทัพไทยถือเป็นหนึ่งในกองทัพที่มีการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้งบประมาณด้านกลาโหมถูกจัดสรรให้เพื่อการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยทั้งจากภายในประเทศและนำเข้าจากต่างประเทศ รถถัง มาที่อาวุธหลักภาคพื้นดินอย่างรถถัง กองทัพบกไทยมีรถถังที่ทันสมัยหลายแบบ โดยที่โดดเด่นที่สุดคือ VT-4 Main Battle Tank ที่นำเข้าจากประเทศจีนตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมา VT-4 เป็นรถถังหลักรุ่นใหม่ที่มีเกราะป้องกันที่แข็งแรงระบบควบคุมการยิงที่ล้ำสมัยและปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร ที่มีความแม่นยำสูงรถถังรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้กับกองทัพไทยเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ยังมีรถถังรุ่นเก่าเช่น M60 Patton และ Type 69II ที่ยังคงใช้งานอยู่แต่ค่อยๆถูกแทนที่ด้วย VT-4 ซึ่งมีราคาค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ เครื่องบินรบกองทัพอากาศไทยก็มีขุมกำลังที่สำคัญเช่นกัน โดยมีเครื่องบินรบหลายรุ่นที่ทันสมัย รุ่นที่โดดเด่นคือ JAS 39 Gripen จากสวีเดนซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่สามารถทำภารกิจทั้งการรบกลางอากาศและการโจมตีภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเร็วและความคล่องตัวสูงมาก นอกจากนี้ยังมี F-16 Fighting Falcon จากสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นเครื่องบินที่ผ่านการพิสูจน์แล้วในสนามรบมายาวนาน แม้จะไม่ใหม่มากแต่ก็ยังเชื่อถือได้สูงกองทัพไทยเองก็มีการบำรุงรักษาและอัปเกรดเครื่องบินเหล่านี้อยู่เสมอ กองทัพเรือ ทางด้านกองทัพเรือไทยก็ไม่น้อยหน้า โดยมีเรือบรรทุกเครื่องบิน Chakri Naruebet ซึ่งถือเป็นเรือธงและเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเบาแห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ยังมีเรือพิฆาตฟริเกตและกำลังเสริมคือเรือดำน้ำที่ได้สั่งซื้อจากประเทศจีน ซึ่งจะช่วยยกระดับขีดความสามารถของกองทัพเรือไทยอย่างมากในอนาคต ขีปนาวุธและการป้องกันทางอากาศ ระบบขีปนาวุธและการป้องกันทางอากาศก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน ไทยมีการจัดหาขีปนาวุธพิสัยสั้นและพิสัยกลางสำหรับป้องกันภัยทางอากาศ สามารถสกัดกั้นทั้งเครื่องบินรบและโดรนได้ นอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธต่อต้านเรือและระบบขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆที่กำลังถูกบรรจุเข้ามาในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทย โดรนทางทหาร ในสนามรบยุคใหม่โดรนถือว่าขาดไม่ได้กองทัพไทยก็ลงทุนในด้านนี้เช่นกัน มีทั้งโดรนลาดตระเวนโดรนโจมตีและ UAV ที่ใช้สำหรับสอดแนมในพื้นที่ป่าเขา ชายฝั่งและในเมือง การใช้โดรนช่วยให้กองทัพไทยพัฒนาขีดความสามารถด้านข่าวกรองและการเฝ้าตรวจชายแดนได้อย่างมาก การฝึกและการซ้อมรบ อีกสิ่งหนึ่งที่กองทัพไทยให้ความสำคัญคือการฝึกซ้อมและการซ้อมรบ กองทัพไทยมีการจัดการฝึกร่วมกับประเทศพันธมิตร โดยที่ใหญ่ที่สุดคือ Cobra Gold ที่ร่วมกับสหรัฐอเมริกาและหลายประเทศในเอเชีย นี่ถือว่าเป็นการซ้อมรบขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาค และทำให้ทหารไทยมีความพร้อมสำหรับการปฏิบัติการจริงอยู่เสมอ งบประมาณและราคา ในเรื่องของงบประมาณกองทัพไทยใช้งบประมาณกลาโหมค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับ GDP รถถัง VT-4 ราคาประมาณ 5 ล้านดอลลาร์ต่อคัน เครื่องบินรบ JAS 39 Gripen ราคาประมาณ 60-70 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง เรือดำน้ำราคาประมาณ 400 ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำ การจัดซื้อเหล่านี้ถูกวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อให้กองทัพไทยพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องโดยไม่กระทบเศรษฐกิจมากเกินไป ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ กองทัพไทยไม่ได้มีความแข็งแกร่งแค่ด้านจำนวนอาวุธ แต่ยังมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ด้วย ตำแหน่งที่ตั้งของประเทศไทยอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้กองทัพไทยต้องมีความพร้อมทั้งในการปกป้องพรมแดน เส้นทางการค้าและความมั่นคงของประเทศ อนาคตกองทัพไทย ในอนาคตกองทัพไทยจะยิ่งทันสมัยมากขึ้น ทั้งการเสริมกำลังเรือดำน้ำ การติดตั้งระบบป้องกันทางอากาศใหม่ๆ การลงทุนในโดรนและการป้องกันทางไซเบอร์ ทั้งหมดนี้จะทำให้กองทัพไทยมีบทบาทที่สำคัญยิ่งขึ้นในภูมิภาคและสามารถรับมือกับความท้าทายใหม่ๆได้อย่างมั่นคง ปิดท้ายบวกอ้างอิงช่อง และนี่ก็คือรีวิวแบบละเอียดเกี่ยวกับกองทัพไทยและอาวุธยุทโธปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นรถถังเครื่องบินรบขีปนาวุธโดรนหรือกองทัพเรือ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MAS Auto Grage ของเราเพราะที่นี่เราจะนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับกองทัพ เทคโนโลยีและยานยนต์ที่น่าสนใจให้คุณได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ